สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึก 10 อันดับคนบันเทิงที่ถือหุ้นใหญ่ และมีทรัพย์สินสุดสูงสุดในปี 2568 ซึ่งแต่ละคนไม่ธรรมดาเลยครับ ทั้งนักร้องนักแสดงไปจนถึงผู้บริหารที่คุณอาจไม่เคยรู้ว่ารวยขนาดนี้ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ อันดับที่ 10 เต้ภูริศ ภิรมย์ภักดี นักดนตรีนักธุรกิจและทายาทตระกูลภิรมย์ภักดีเจ้าของวง กรุงเทพมาราธอน แม้จะ low profile ในวงการบันเทิงแต่ในแวดวงธุรกิจเขาถือหุ้น ในบริษัท S ที่มีมูลค่ากว่า 248 ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีบทบาททางด้านสังคมกีฬาและดนตรีระดับประเทศอีกด้วย อันดับที่ 9 บอย ถกลเกียรติ วีรวรรณ ผู้จัดชื่อดังแห่งค่ายวัน 31 และกรรมการบริหารในเครือ GMM แกรมมี่ เขาคือมันสมองเบื้องหลังรายการเดอะสตาร์ศึก 12 ราศี และละครคุณภาพมากมาย มูลค่าหุ้นที่ถือในกลุ่มโอยีรวมแล้วกว่า 426 ล้านบาทสะท้อนความสามารถทั้งในเชิงบันเทิงและธุรกิจ อันดับที่ 8 ขันเงินเนื้อนวล ขันเงินไทเทเนียม จากแรปเปอร์ระดับตำนานสู่เจ้าของหุ้นบริษัท CA ที่พุ่งแรงในวงการดิจิทัล ขันเงินไม่เพียงแต่สร้างชื่อเสียงในวงการเพลงไทย แต่ยังรู้จักต่อยอดในธุรกิจยุคใหม่ มูลค่าทรัพย์สินของเขาอยู่ที่ 867 ล้านบาท เรียกว่าทั้งเท่ทั้งฉลาดลงทุน อันดับที่ 7 ปัญญานิรันดร์กุล เสียตา อดีตพิธีกรสุดฮาสู่เจ้าพ่อสื่อระดับประเทศแห่ง Workpoint ไม่ว่าจะเป็นรายการเกมโชว์หรือละครเสียตาคือมือทองแห่งความบันเทิง เขาถือหุ้นใน Workpoint มูลค่ากว่า 1,053 ล้านบาท และยังเดินหน้าธุรกิจแบบไม่มีแผ่ว อันดับที่ 6 ณวัฒน์ อิสรไกรศีล ผู้ก่อตั้งมิสแกรนด์ไทยแลนด์และเป็นผู้นำแฟรนไชส์นางงามระดับอินเตอร์ ณวัฒน์ยังถือหุ้นใหญ่ใน ALMG ที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง ทรัพย์สินรวมกว่า 1,504 ล้านบาท สะท้อนความสามารถด้านสื่อความงามและการตลาด อันดับที่ 5 นาทีโอสถานุเคราะห์ มือกีตาร์แห่งเกสโนที่หลายคนอาจไม่รู้ว่าเป็นทายาทกลุ่มโอสถสภา เขาถือหุ้นใน OSP มูลค่า 1,796 ล้านบาท และยังมีบทบาททางดนตรีที่ต่อเนื่อง ผสมผสานความเป็นศิลปินและนักธุรกิจไว้อย่างลงตัว อันดับที่ 4 สุรชัยเชษฐโชติศักดิ์เฮียฮอ เจ้าพ่อเพลงลูกทุ่งและบันเทิงแนวแมส ผู้พลิกโฉม RS จากบริษัทเพลงสู่บริษัทลงทุน เฮียฮอถือหุ้นกิฟต์และ RS รวมมูลค่ากว่า 2,362 ล้านบาท ปัจจุบันเขายังต่อยอดสู่ธุรกิจสินค้าเพื่อสุขภาพและแพลตฟอร์มดิจิทัลอีกด้วย อันดับที่ 3 ป๊อกพัสสันกรจิราธิวัฒน์ สามีของมากกี้และทายาทเครือเซ็นทรัลที่หันมาทำเพลงและรายการ เขาถือหุ้นในเซ็นเทล CPN CRC รวมมูลค่า 3,489 ล้านบาท แม้จะเกิดในครอบครัวร่ำรวยแต่ป๊อกก็มีวิสัยทัศน์ของตนเองในการเติบโต อันดับที่ 2 เฉลิมชัยมหากิจศิริ กึ้ง นักแสดงเก่าผู้ผันตัวมาเป็นนักธุรกิจเต็มตัว ถือหุ้นในหลากหลายบริษัททั้งอาหารพลังงานสื่อและเทคโนโลยี รวมมูลค่าทรัพย์สินกว่า 3,736 ล้านบาท เรียกว่าฉลาดใช้ทุกโอกาสที่มี อันดับที่ 1 ยืนยงโอภากุลนาแอด คาราบาว ตำนานเพลงเพื่อชีวิตของเมืองไทย ผู้มีอุดมการณ์แรงกล้า แต่หลายคนไม่รู้ว่าน้าแอดคือผู้ถือหุ้นรายใหญ่ในเครื่องดื่ม CBG หรือคาราบาวแดง ด้วยมูลค่าหุ้นสูงถึง 5,162 ล้านบาท ทำให้น้าแอดกลายเป็นคนบันเทิงที่รวยที่สุดในไทย ทั้งหมดนี้คือ 10 อันดับคนบันเทิงไทย ที่ไม่ได้มีดีแค่ในวงการบันเทิง แต่ยังประสบความสำเร็จในการลงทุนอีกด้วยใครคือคนที่คุณประทับใจที่สุด หรืออยากให้เราทำจัดอันดับอะไรต่อคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่องด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า